วันนี้เวลา 9 นาฬิกา 1 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ อาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาส ให้พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรี นำคณะองคมนตรีและภริยาเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและสิ่งของ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ 12 สิงหาคม 2564 ต่อจากนั้นเวลา 9 นาฬิกา 12 นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาส ให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรส ประธานสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประธานวุฒิสภา สมาชิกวุฒิสภา ประธานศาลฎีกา ข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ประธานศาลรัฐธรรมนูญ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ประธานศาลปกครองสูงสุด ตุลาการในศาลปกครองสูงสุด ประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช. คณะกรรมการ ปปช. เลขาธิการคณะกรรมการ ปปช. ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ปลัดกระทรวงกลาโหม นายทหารชั้นผู้ใหญ่ นายทหารชั้นสัญญาบัตรในสังกัดกระทรวงกลาโหม ผู้แทนสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บริหารระดับสูงกระทรวงสาธารณสุข ผู้บริหารและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ของกรุงเทพมหานคร คณะกรรมการสภากาชาดไทย ผู้บริหารสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คณะกรรมการมูลนิธิคุ้มเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์ ผู้บริหารบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด ผู้บริหารบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ผู้บริหาร คณาจารย์ พยาบาล ของคณะศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล ผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผู้บริหารมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะกรรมการสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ คณะกรรมการมูลนิธิเกียรติร่วมมิตรเพื่อการศึกษา คณะกรรมการมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์ คณะกรรมการสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติกรุงเทพมหานคร ผู้บริหารและครูโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและสิ่งของ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ 12 สิงหาคม 2564 วันนี้เวลา 12 นาฬิกา 50 นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานดอนเมือง เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 โดยมีคณะรัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทหาร ตำรวจ พลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพ ผู้แทนสภากาชาดไทย และผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย เป็นผู้แทนรัฐบาลสาธารณรัฐประชาชนจีน เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซิโนฟาร์ม จำนวน 100,000 โดส เพื่อใช้ในกิจการของสภากาชาดไทย สำหรับการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงเข้าร่วมพิธีเปิดมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว คริสตศักราช 2022 ณ กรุงปักกิ่ง ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน และจะพระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายหวังอี้ มนตรีแห่งรัฐ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท และถวายพระกยาหารเช้า ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 ณ เรือนรับรองรัฐบาลเตี้ยวหยูไทย จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง ซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายเที่ยวบินพิเศษที่ RTAF 217 เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย จะได้นำเสนอพระราชกรณียกิจในวันต่อไป